มันใช่ที่นั่งกินไหมลูกหืม อาจารย์โบ๊ะมันใช่ที่นั่งกินไหมลูก ดูกลัวแย่งอ่ะจะมีใครแย่งแล้วลูกของใครของมัน นี่ของพี่ฮันก็อยู่นี่เนี่ยเนี่ย เนี่ยของพี่ฮันก็อยู่นี่ อร่อยไหมลูก พี่ฮันอร่อยไหม พี่ฮันอร่อยไหมครับโอ้โหอร่อยจังเลย อร่อยจังเลยครับอือหือ น่ารักจริงๆเลยดูไอ้จัมโบ๊ะไอ้จัมโบ๊ะกลัวแย่งดู ไปหลบอยู่ในซอก ไปหลบอยู่ในซอก ไอ้จอมแสบหืม ไอ้จอมแสบเนี่ย ไปหลบอยู่ในซอกเหรอ หืม จอมแสบจริงๆเลย ไอ้ว่าจอมแสบ